รถโรงพยาบาลมารับดีกว่า
ตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่
Khaoyai ครับ
คลิปนี้นะคะ เราจะพาน้องไอติมนะคะ มาฉลองวันเกิดนะคะ กันที่ Khaoyai กัน2 วัน 1 คืนนะคะ ตอนนี้เราแวะ
คาเฟ่ครับผม
นะคะ ก่อนที่ว่าเราจะเข้าโรงแรมนะคะป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยป่ะ
ป้า
ไหนดูซิพ่อลูกสั่งอะไรกันมาทาน
กินจะหมดแล้ว <laughs> อื
<laughs> ไม่รอเลย
ม
บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
โชคดีมากเลยเพราะพี่เขาบอกปกติมุมเนี้ย คือ
จะไม่มีคนถ่ายรูปได้อะ
<laughs>
น้อยมากครับผม
เพราะว่าคนจะต่อคิวแบบเยอะมากเนาะ
ใช่
นี่แล้วก็มีมุมด้านนี้ด้วย มี2โต๊ะนะคะ ด้านหลัง บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ไหนเราเพลง Happy Birthday ให้ฟังได้ไหม
Happy birthday to you.
<laughs>
To you. Happy birthday to you. เย้
ดีใจไหมลูกดีใจไหม
ดีใจไหมลูก มันแปลว่าอะไรเพลงเมื่อกี้มันคืออะไรลูก
เพลงอันนี้เพลงของเบเบ้ว่ะ
แปลว่า ลูกใครนี่รู้เลยเนี่ย ไม่ต้องสืบความเก่งภาษาอังกฤษได้มาจากใครเนี่ยรู้เลยเนี่ย
อายุอาเกม
นี่นะคะ มาในลุคของ เขาเรียกว่าอะไร คนสวน
<laughs>
ใช่ไหมไอติมวันนี้หนิงนะคะ ก็ใส่ชุดมาให้แมทกับป๊าป๊าเอ็ม
อาสีชุด
หนูว่าไม่เข้าคอนเซปต์อยู่คนเดียว
หนูว่าไม่สีเขียวหนูสีแดงป๊าป๊ากับแม่สี
นี่
เขียว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอติม ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเช่าจักรยานนะคะ ไปปั่นจักรยานเล่น แล้วจักรยานแม่อะ
จักรยานแม่เดี๋ยวแม่ลงไปเอานะเดี๋ยวป๊าไปเอาตะกร้าปิกนิกให้
ทำไม อ่ะ
โอ้ย
ไปเอาตะกร้าปิกนิกให้ก่อน โอ้ ลองขี่ขึ้นมา เหนื่อยมาก
ทำไมไม่เอามาเผื่อ
รอแป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่เอาจักรยานมาเผื่อ
มันมาเผื่อไม่ได้ รอแป๊บหนึ่ง
ไปเอาตะกร้าปิกนิกมา
ไปเอาตะกร้าปิกนิก มาเร็วแม่ โอ้
นี่นะคะ เป็นจุดที่เขามาเช่าจักรยานเนาะป๊าป๊า
ใช่
ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ชั่วโมงละ100 บาท
อ๋อ ชั่วโมงละ100 บาทต่อคันเนาะ
ต่อคัน เด็กก็ชั่วโมงละ60 บาท
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเด็กไปด้วยเด็กไปกับผู้ปกครองคือคิดไหม
ก็100อ่ะ ก็คันเดียวอ่ะ
อ๋อ อ๋อ คิดแค่คันเดียวเนาะ
ใช่ครับ นี่เลยคันของแม่นี่
รถไอ้นี่มารับดีกว่า
รถโรงพยาบาล
เออ เอารถโรงพยาบาลมารับดีกว่าตอนเนี้ยไม่ต้องรถกอล์ฟแล้ว
โห มันเหนื่อยจริงๆอ่ะ
รวมทัวร์ <laughs> นี่ มุมด้านนี้ก็จะเจอกระจกเนาะ
ใช่
อันนี้คือสัตว์น้ำให้
ส่วนอันนี้ก็ เป็น อ่างล้างจานเนาะ
ใช่อ่างล้างจาน
เออ
นี่
แล้วก็มีตู้เย็นมีอะไรปกติเลยเนาะ
มีขนมด้วยมีขนม
ใช่ครับ
นี่บรรยากาศภายในห้องนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นกระจก นี่ เออที่นี่มี Netflix ให้ด้วยนะคะ ปกติบางโรงแรมจะเป็น
ไม่มี
เคเบิลเนาะ
ใช่
ป่าโซนต่อไป ห้องน้ำ
เอาน้ำอะไรบ้างอ่ะ อันนี้
โอ้
คืออันนี้อ่างค่ะ
ไหนคะ
อันนี้คืออ่างสี
นี่มีอ่างอาบน้ำเลยเนาะ
คือนอนทำไมวิจัย
ไม่ไอติมไม่แช่ได้ไหม
นอนตรงนี้ ได้
หลอกเดี๋ยวก็ร้อง
อันนี้
นี่นะคะ ห้องน้ำเนาะ แยกโซน
คือน้ำส้วมค่ะ
ชัดเจน เฮ้ย จะรีวิวทำไมอ่ะ โถเอ้ย
เชื่อ
ห้องนี้เรา จองมาในราคา 4,600 บาทเนาะ
ใช่ครับ4,600 บาท
เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวไปนอนแช่อ่างก่อนเนาะส่วนไอติมไม่แช่ใช่ไหม ไม่แช่อ่างใช่ไหม ไม่แช่
ได้
ไม่แช่แน่นะ
แน่จริงเปล่าแน่จริงเปล่า
จริง
ไหน bye bye พี่ๆก่อน เจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย
บอกพี่ๆเจอกันพรุ่งนี้นะคะ Morning ตอนเช้านะคะ นี่บรรยากาศจาก ระเบียงหน้าห้องเรานะคะ บรรยากาศดีมาก ปิกนิกกันเสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
ไม่รู้ ใครเขาบอกเนาะให้มาปิกนิกกันตรงเนิน ปิกนิกสู้ชีวิตมาก โอ้โห แต่ละเรื่องแต่ละอย่างทริปนี้นี่
โอ้ยโยไป
ป้าเก็บของไปแล้วเราไป หาอะไรทานเนาะ
ใช่ครับ
ไปทานข้าวเช้ากันดีกว่า
ใช่
ป่ะ
ไปติมเข้าไป
ไป อะไรอ่ะ อะไร
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่ง เปิดเลย ว้าว Day to you Happy birthday to you นี่ดูแม่หนิงแบกนี่
ยังไม่จบกันอีกแต่ยังมีเยอะ
มีสายแบก
อีกแล้ว
รังตกรังตก มา โอ้ยแดดร้อนเปี้ยง แดดแรงแดดแรงคุณแม่ ตีมาทางนี้ น้องตีมาทางนี้ค่ะ ป้าไหวไหม อ่ะ
น้ำลิ้นจี่ค่ะ
ค่ะดูสิใครกิน
<laughs> ขอดูสิ
ขอดู
แล้วกินทำไมอ่ะอุ้ย
หวาน
มันซ่าใช่ไหมลูก
ไม่ใช่หวาน
นี่ไอติมกินอันนี้ไหมเนี่ย
ไดรี่เหรอ
ไม่ใช่เชอรี่อ่ะ ให้แม่จับให้
ขอบคุณค่ะ
แม่จับให้ น่ะอ่ะอ่ะ
อร่อยไหมคะ
<laughs> อร่อยไหมคะ ถามพร้อมกันเลย จะไปกินอีกอันนึงแหละของป๊าป๊า
มีเด็กขโมย
อ๋อเอามาคืนแม่
<laughs>
ให้ป๊าป๊าได้ไหม ได้ไหม อ่ะ อ้าว <laughs> โหลมพัดเย็นตลอดทั้งวันเลยเนาะ
ใช่
ขนาดแบบว่าแดดเปรี้ยงๆเงี้ยแบบยังเย็นเลยเนาะ
ใช่อากาศแบบ
มันแบบลมมันโกกเนาะ
ลมโกกตลอดตรงเนี้ย นั่งเย็นสบายวิวธรรมชาติมาก
ปั่นจักรยานอีกรอบไหม
โอ้ไม่เอาแล้ว <laughs> แดดขนาดนี้
เอาละอ่ะไหนบอกว่าเย็นสบายไง
เย็นสบายคือตรงนี้ไม่ใช่แบบว่ารอบไม่ไหว โหเหนื่อยมาก มีขึ้นเขาลงเขาแม
อ่ะมีลอดอุโมงค์ด้วย
่ ลอดอุโมงค์ด้วย เขาบอกว่าอีก100 เมตรถึงทางออกเราก็อีก100 เมตร
คือหลาย 3-4 ป้าย จำไว้เลยอ่ะต่อไปอ่ะกิจกรรมต่อไปของครอบครัวเรา
ใช่
จะไม่ปั่นจักรยานอีกแล้ว
ไม่ปั่นแล้วถ้าปั่นก็ปั่นแบบนิดเดียวแล้วก็เอาไปคืนเขาเลย
ตอนนี้ก็ เนาะ มาพักนั่งชิวๆกันก่อน
ใช่
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้อง วิ่งรถประมาณเท่าไหร่ชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งครับ
ไปถึงคาเฟ่ที่เราจะไปก่อนกลับบ้านเนาะ
ใช่มีหนึ่งคาเฟ่วิ่งรถประมาณ1 ชั่วโมงราวๆนั้น
เราก็เลยมาหาอะไรทานก่อนกรุบกริบเป็นครัวซองอะไรนะทูน่าเนาะ
วะ เนาะ
ทูน่าครับ
มะนาวเหรอ
ป่ะ
เปรี้ยว
เดี๋ยวไปเจอที่นู่นเลยเนาะ ใช่ไหมคะ นี
นี่
ปิดไม่มิด <laughs> เอาปิดไม่มิด ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่สุดท้ายเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ก่อนกลับบ้านเนาะ
ก่อนกลับบ้าน
คาเฟ่ที่นี่สวยดีนะคะที่นี่จะแบบ มีโซนคาเฟ่กับโซนสวนเนาะ
สวนดอกไม้ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดใครแบบว่าไม่ได้ชมสวนก็มาเที่ยวเล่นคาเฟ่กันได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครชมสวนก็จะมีค่าเข้าเนาะ
ใช่ครับ ค่าข้าวครับผม
ส่วนถ้าเกิดแบบว่าใครมาเที่ยวคาเฟ่ถ่ายรูปเล่นเฉยๆก็ สั่งอาหารหนึ่งอย่างเนาะ
ใช่อาหารคนละหนึ่งอย่างครับผม
อ๋อ
อ่าใช่แล้ว
ไม่เอาอันนี้
นี่
หนูไม่เอาอันนี้เอากรอบก่อน
<laughs>
ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป birthday น้องไอติมแบบสั้นๆเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายไอติมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ย